กิน
กินบ่ยานนี่เลย
เออ
ไป
บ่
ไป
บ่เคยยาน
ไป
มื้อนี้
กิน
มื้อนี้เกียงหลวงพ่อยังมาบ่ใหญ่
หนี
กิน
ไม่กิน
เสือมาดีแล้วมือเนี่ยแชมป์ยาวเลยว่ะ
เสียมาดีเนาะ
เออมื้อนี้มาดี
ไป
มื้อนี้มาดี
เสียมาดีแท้ เสียมาดีแท้
ไป
เสียมาดีแท้เนาะ
มาดีบ่
เสียมาดีแท้เสียเสียเสียมาดีแท
แชมป์ยาวเลยนี่นะ
้
เออแม่มึงหมานก็ใส่อ่ะ
เสียมาดีแท้
หยังเห็นหยังเห็นหยัง
เสียเนาะ
อืมเออเอ้ย
ไปนี่แล้วเนาะเข้าฮัทแล้วเนาะ
หมานก็ใส่อะจังกักเอาเรียบร้อย
ไปแล้วเนาะ
ไป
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 กิน
กิน
เอาแม่มือน่ะ
เออ
เอาเอาไว้
สั้นเลยสั้นเลย
ไป กิน
ไม่กิน
กิน
ไม่กินอ่ะ
กินแม่ตัวพี่อะกินตัวพี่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 
เออเอา
เอ้า
โอ้ไม่นึกไว้
อย่ามา
เออ
ขาดอกนี่สิเราเล่นมา
เออ
เออ
เล่นฮอตพ่อบ่อยากเล่นบ่คืออยู่พุ่นนี่
เออ
เออ
เอา
เล่นบ่ล่ะ
แมนแมนไม่นึกอ่ะ
ให้โชว์เหลี่ยมเนี่ยนะ
เออ
อยู่ซื่อเนี่ยเป็นหยังอยู่
ไป
อยู่ซื้อ
นี่
โอ้
เอาเอา
ไม่ต้องพูดถึง
โอ้
เอา
โอ้โอ
มาแล้ว มาแล้ว
้มาแล้ว
ไหนแชมป์มาไหน
มาแล้ว เอ้ยมาแล้ว
อืมกินเบี้ย
มาแล้ว มาแล้วเอ้ยมาแล้ว
เออ
มาแล้ว
กิน
ไม่ให้กินอ่ะ มาแล้ว
เออ
โอ้ยมาแล้ว
ขาดขาดขาด
มานี่
เนี่ยไปนึกอยู่ซื้อเลยไปนึกอ่ะ
เดี๋ยวคือกิน
เออ
อีหยังยังยัง
เออ
เออ
กิน
อีหยังยังยัง
มาแล้ว
โยมีแมวโอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ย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 
เอาอีกแล้ว คือเป็นแนวนั้นเอาอีกแล้ว
กินกินอ่ะ
โอ้เฮ็ดไปแล้วบาทนี่นะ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 
เอายิ้มยิ้มนี่ยังมา
แน่มาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่มาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอาอีกยังมา
โอ้ย
เลี่ยมกันเลี่ยมเนี่ยเดี๋ยว
ไปเขาฮอดกระบอกตัวนี้
โอ้
เอาไปยังก็มาไปกับฮอตอ่ะดิ
โอ้กันไปทัวร์เลยบาทนี่
โอ้ยเจ็บท้องว่ะตาย
ไอ้
เอียงอ่ะ
กินแล้วนะเนี่ย
เออ
มันจบนะเลยคนถามมันจบนะ
โอ
มันยอมแพ้ว่ะยอม้แพ้ก็บอก
ยอ่อนเถอะวะ
แม่นะมาได้
เห็นบ่
อืม
ถ้า
อู้
ขานอก
ขันเงียบๆขันออกเงียบนี่สู้บ่ได้อีหลีสู้เราบ่ได้อีหลีเออ
ขานอกบ่กล้าเข้ามาอีก
เออ
ไม่ยังนี่
กินแล้วเนาะ
เหลี่ยมโกงหลายครับ
เออเบิ่ง
เอา
ยิงสองกันชนะเมื่อกี้ไอ้เสือ
คันที่บอกคันที่ว่านั่นดีแล้วเนาะเอา
ขมุม
เขามุงข้าวเขาบ่เขา
ขมุม
อ่า
ข้าวเขาบ่เขาอะ
ขมุม
เขามุมล็อกสอง
ขมุมขมุม
เขามุมล็อกสอง
แง่สองไปแง่แง่สอง
เนี่ยสองวะ
เออแง่เลย
เนี่ยเลยเนาะ
เขามุมล็อกสอง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นั่นล่ะเอานั่นล่ะสู้ถึงมา
เนี่ย น่าเห็นเนาะเนี่ยโอ้ย
เอออีหยังวะ
เออ
ช้าอยู่เนาะ
กิน เอ้ากินเสย
เขาก็กินตัวเนาะ
ขังไว้แล้ว
เออไปซ้าย ไปซ้ายของ
โอ
ไป้ซ้าย
ย
ไปซ้าย
กินนี่กันสู้เราไม่ได้กินนี่
ไปซ้าย
โอ้แน่นอนดี
มีทำนี่บ่มีทำนี่บ่
โอ้ผมมือแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้
มีทำนี่บ่ถามมึงดู
ไม่สามีเหรอ
โอ้
เออมีทำนี่บ่
บ่สมกับเป็นแชมป์เลยเนาะ
บ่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 เออ
เออ
กันขานอกบอกที่โน่นน่ะ
ไป
เต็บสองปีเลยนะเมื่อกี้นะ
เอ้ยเปลี่ยนเนาะ
โอ้เต็บสองเลยเมื่อกี้อะ
แต่ตอนเนี้ย
ไปเหรอ ไปเหรอ
ดู
ไปเหรอไป
กินสองเลยเป็นไง
กินสองเอาเนาะเขาฮอด
เออ
ใส่
นี่แหละเนาะ
อ่า
อืมเนี่ยเห็นมือเราบ่น่ะ
เห็นบ่มึง
ไป
เออ
กินแม่งบ่ต่อเขาก็เขาฮอดคือเขาเขาสิเขาได้อยู่บ่
อ่า อ่าอ่าอ่า
นั่น
แพ้แล้วเด้เนี่ยแพ้แล้วเด้เนี่ยเอา
เจ้าเขาได้ไปกินแพ้แล้วเนาะ
เออ
กินอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ว่ากิ
กิ
น
นขังไม่หลด
ขังวะเฮ้ยอย่าคิดเลยนะ
เออจะเครียดเย้
ไป
ไป
เออ
เอาไปฮอตมึงออกไปเลย
เอาไปนี้แมวอ่ะนี่แมวอ่ะ
เนี่ย
ไป
อ่า
นี่นี่ฮอตนี่
เนี่ยง่ายไปง่ายไปเออ
ไป
ไปเหรอ
ไป
ขาวัดวะน่ะขาวัดอ่ะ
ไป ยังอยากขามาด้วยนะมึงอีกนะ
บ่ บ่ฮักข่อยบ่ฮัก
เออ
ขาใหม่
ดอก
เออ
ระดับนี้ฮะบ่ฮักดอก
โอ้มันยังไม่ลมช้ำวิลีมา
ร่วมเลยเนาะเพิ่นยังสิมาอยู่
เออ
ยังสิมา
ว่าอยู่
ยังสิไปอยู่บ่เนี่ย
เออ
เฮ้ย
เอาเอา
กินน่ะจับอีกอ่ะ
เฮ้ยบ่ต้องบ่ต้องไปตัวนั้น
เออเออทรมานอยู่
บ่ต้องไปไร
โอ้ทรมานคัก
นั่นเห็นบ่
ลาน่ะ
พุ่น
เอาขึ้นมากินตะพุ่น
บ่
เขาฮอดได้ไหมเออก็บอก
มันหมุนพุ่น
เออก็บอกเขา
เขาฮอด
กินตัวพี่ก็กินได้
คือบ่ก่อน โอ้เศร้าแพ้แล้ว
อ่าจังซี่เหรอเนาะ